อ่ะมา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  สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม มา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  ใครที่เข้ามาแล้วนะผมฝากกดไลค์กดแชร์คนละ2แชร์3แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะพี่นะสวัสดีทางตุ๊กติ๊กทางเพจคือสยองขวัญ V1 ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผมกดติดตามทั้ง V1 V2 V3 V4 ด้วยนะครับผมสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วดูดันๆไปก่อนนะพี่นะ คนละแชร์2แชร์3แชร์4แชร์8แชร์นะครับผม มามามาสวัสดีทั้งตุ๊กติ๊กด้วยนะพี่นะ ครับผมวันนี้เราจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาที่เชือกผูกคอตายนะครับผมเชือกผูกคอตาย ที่ สถานที่แห่งนี้นะผมที่ไม่มีใครกล้าเข้ามา ก็เมื่อกี้เราเดินไปสำรวจรอบหนึ่งพี่ขนหัวลุกปั๊บหนึ่งพี่ แต่มันบอกใครไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามาคนเดียวนะครับผม อ่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ดูๆดันๆไปก่อนนะพี่นะ มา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  ไม่รู้ว่าวันนี้สัญญาณจะสะดุดหรือเปล่านะครับผม กดหัวใจรัวๆเคาะใจมาให้เป็นกำลังใจก่อนนะพี่นะ มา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  แป๊บนึงพี่ เดี๋ยวเราจะเดินไล่จากข้างหลังมาก่อนนะครับชั้น2นะพี่เพราะว่าเมื่อคืนเราเดินชั้น1ไปแล้วนะ แต่ เชือกที่เขาผูกคอตายมันอยู่ชั้น2พี่ มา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 เห็นเขาบอกว่ามันเอาไปทำหวยได้จริงปะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรารู้กันนะครับผม มามามาเคาะใจให้หม่อมด้วยนะพี่นะ ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วย ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น1นะครับ แต่ตอนนี้เราได้กลิ่น นั่นแหละ ได้กลิ่นแล้วก็มัน มีเสียงต่างๆนานาเลยพี่นะ มามามาใครอยากได้โชคได้ลาภค่ำคืนนี้นะพี่นะอนุโมทนาร่วมด้วยกันนะครับผม แผ่เมตตาให้น้องเขาไปนะครับ ผมสมมุติชื่อว่าน้องหนึ่งนะครับผมน้องหนึ่งนะ โอเคนะครับ ก็ เห็นเขาบอกว่าน้องหนึ่งอ่ะเป็นคนที่สวยที่สุดในตำบลนี้เลยพี่ หาคนเทียบไม่ได้นะครับผมคล้ายๆว่าเป็นคนสวยที่สุดอ่ะ ใครพบใครเจออะไรเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะพี่นะ มามะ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  โอเคพี่ มา เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผม มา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  สวัสดีครับสวัสดีนะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่นะ สวัสดี พี่ปัญญารัตน์นะครับผมสวัสดีแอดมินด้วยนะครับผมสวัสดีน้องหมวยคนสวยนะจ๊ะ มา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 ดูดูดันดันไว้ครับผมวันนี้เดินทางมา200 กิโลได้พี่ไปกลับนะครับผม200 กิโล มาครับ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  วันนี้เสียวอีกแล้วพี่ ขนลุกนะพี่ ใครไม่อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้นะครับ เพราะผมขนลุกจริงๆมันมีเสียงอะไรตลอดเลย แป๊บนึงพี่ ขนลุกว่ะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าจะ ตัดเชือกที่ผูกคอตายเขากลับไปด้วยนะพี่นะ ใครอยากได้หรือว่าสนใจคอมเมนต์มาได้นะพี่นะ พี่เอมาแล้วอ๋อสวัสดีพี่เอด้วยครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีเสียโต๊ดด้วยนะจ๊ะพ่อหนุ่มคนหล่อ <laughs> เฮ้ยเกียเดี๋ยว แป๊บนึงพี่ พี่ขวัญเสียงมีฟอร์มเลยเว้ย มามามา สวัสดีน้องหนึ่งนะครับวันนี้พี่หม่อมมาอีกหนึ่งวันแล้ว แต่วันนี้พี่หม่อม เฮ้ยเสียงแล้ววะ ได้เสียงปะ เข้ามาไม่เท่าไหร่พี่ได้ยินเสียง น้องหนึ่งปะครับ พี่เดี๋ยว ไอ้ตึกฝั่งโน้นได้เห็นผมเห็นหน้าคนไว้เดี๋ยว หน้าขาวๆใครวะ เอาแล้วไงอะเอาแล้วไงอะพี่ ใครอะ บอกก่อนพี่ตรงนี้ไม่มีใครนะครับไม่มีใครกล้าเข้ามา แต่เมื่อกี้ผมเห็นหน้าขาวๆฝั่งนู้นด้วย เห็นเฉพาะใบหน้าขาวๆเลยหน้าเหมือน ซีดๆเลยอะ ยังไม่ทันไปไหนเลยพี่กูเจอซะแล้ว เอาครับยังไงก็แล้วแต่นะพี่วันนี้ผมขอเจอจะจะจังๆนะ ยังไงครับวันนี้ผมจะเอาเชือกที่ผูกคอตายกลับ ผมอยากให้น้องกลับไปกับผมไปอยู่กับผมนะครับ มาดูดันๆเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่นะ ขนลุกว่ะ แป๊บนึง สวัสดีครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นตรงเนี้ย แต่ไม่ใช่ห้องนี้นะห้องฝั่งนู้นพี่ เห็นเป็นใบหน้าขาวๆเว้ย หน้าน้องเหมือนซิดๆอะ เดี๋ยวมึงไปโผล่อะไรตกตึกนะ สวัสดีครับน้องหนึ่งเหรอ ถ้าเป็นดวงวิญญาณน้องหนึ่งจริงๆนะครับ ข้ามมาตึกนี้อยู่ตรงตึกที่น้องเสียชีวิตชั้นบนนะเดี๋ยวพี่หม่อมจะไปหา โอเคไหมครับ วันนี้พี่หม่อมจะเอาหนูไปอยู่ด้วยนะ พี่ๆเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรบอกผมบ้างนะพี่นะ บ้านพักคนผูกคอตายในห้องใช่พี่ แต่น้องไม่ได้ผูกคอตายในห้องนะครับ น้องเขาผูกระหว่าง เฮ้ยเดี๋ยว ผูกคอตายระหว่างทางขึ้นระเบียง แกตายในท่านั่งยองๆอะพี่ แถมตายเฮ้ยเชี่ย เสียงคนเดินเว้ยเงาเดินเว้ย เดี๋ยว เห็นผ้าม่านแล้วใจไม่ดีว่ะ อุ้ย พี่ดูผ้าม่านดิ สวัสดีครับ เดี๋ยว เน็ตจะสะดุดปะวะ พี่ ได้ยินเสียงแล้วปะ แต่ประมาณฝั่งนี้ ไม่กระดิกเลยพี่ ไป เอาลงไง มีใครอยู่ไหมครับ ใช่น้องหนึ่งไหมครับ ถ้าเป็นวิญญาณน้องหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยตกใจพี่ ดำๆนะผมหรือว่าคนนั่งเมื่อกี้เนี่ย เช็คคอเช็คความหมดเลยวะ แต่มันมีเสียงนะเว้ย มีใครอยู่ไหมครับ พี่มันไม่มีลมเว้ย แต่ทำไมผ้ามันปิดเปิดวะ วิญญาณน้องหนึ่งอยู่ไหนครับ มาพี่หม่อมจะเอาไปอยู่ด้วยนะวันนี้นะ มาครับปรากฏตัวปรากฏกายมา เสียงอะไรอะ มาครับ สวัสดีด้วยนะครับผม ภาพค้าง มันน่าจะเข้าในตัวตึกพี่มันน่าจะสะดุด มีใครอยู่ห้องนี้ไหม ไอ้เหี้ยพี่ได้ยินเสียงปะ เสียงอะไรอะ เสียงใครอะ วันนี้เงียบปกติเว้ย เงียบแปลกๆว่ะพี่ หนึ่ง ไปอยู่กับพี่ไหม มามาไม่ต้องเสียใจนะ ได้ยินเสียงคนเดินไหม เมื่อกี้คนงานเขาเล่าให้ฟังว่า เขานอนอยู่ในห้องเนี้ย เขาได้ยินเสียงคนซักผ้า คนกวาดบ้านคนอาบน้ำอยู่ เดี๋ยว พี่ขนหัวตั้งเลยวะ เสียงอะไรวะ พี่ขนหัวตั้งจริงวะ กลัวเลยพี่นะไม่ใช่ไม่กลัว ใจเย็นนะน้องหนึ่ง เอามาเป็นรูปเป็นร่างได้ไหมอ่ะ ไปพี่ เดี๋ยวผมจะพาพี่ขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ มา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  วันนี้เจอไม่เจอเดี๋ยวรู้กันพี่แต่ผมอยากได้เชือกที่ผูกคอตายของน้องนะครับ น้องหนึ่งวันนี้พี่หม่อมมาอีกวันหนึ่งนะพี่จะมาแค่วันสุดท้ายนะ ถ้าหนูอยู่ตรงนี้หนูแสดงปาฏิหาริย์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้ลูกเพจพี่หม่อมรู้นะ พี่เดี๋ยว ไฟฝั่งนู้นอะไรวะ ใครอะ พี่เห็นไฟฝั่งนู้นปะ เหมือนมันมีคนยืนเลยวะพี่ ใช่ไหม เห็นไหมพี่ อย่ามีเสียงไว้พี่ เหมือนมีคนยืนน่ะ ใครอ่ะ เอาลงไงอ่ะ ไอ้เสียงอะไรวะ พี่เดี๋ยว พี่ มีเสียงอ่ะ ใครอ่ะ ใครครับ ไม่มีวัยรุ่นนะพี่แถวนี้ไม่มีวัยรุ่นนะครับ เพราะเราขอ คนรู้ว่าพี่ มาครับไป เสียงวะ อะไรอ่ะ ใครอ่ะ พี่ เสียงอะไรอ่ะ มีใครอยู่ไหมครับ พี่ คนหัวลุกว่ะ ไอ้เสียงเดินที่ไหนวะ พี่แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยระแวงว่ะ พี่ไม่มีคนอยู่เว้ย แต่มันมีเสียงพี่ไม่มีวัยรุ่นเข้ามานั่นใดนะ แต่มันมีเสียง เล่นเอาผมขนลุกเลยว่ะ ทาง TikTok สะดุดมาก ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเข้ามาในตึกแล้วมันสะดุด โอเค บอกให้เขามาทางเข้ามาในเพจเลยเพราะว่าตอนนี้เข้ามาในตึกแล้ว ในเพจมันจะเป็น AS ส่วน ใน TikTok มันจะเป็นแบรนด์อื่นนะครับผม มา ขอจัดจังๆได้ไหมครับ หนู ออกมาเถอะ ผมก็อยากได้ยินเสียงน้องกันว่ะ หนู พี่หม่อมมาคนเดียวนะ เมื่อวานก็น่ากลัวแต่วันนี้มันมีเสียงที่ผมบอกเมื่อกี้พี่ ถ้าหนูอยู่ตรงนี้หนูออกมาเลยนะครับ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยกลัวตกใจมาเลย ใจหายใจคว่ำมาเลยพี่ น้องหนึ่งเล่นกูซะแล้วพี่ เดี๋ยว ผมก็ระแวงด้านหลังกันหน่อยพี่พอเดินมาคนเดียวนะ มันมีเสียงลากอะไรตามมาข้างหลังไหม หนึ่ง วันนี้พี่หม่อมจะเอาหนูไปอยู่ด้วยนะ พี่ เดี๋ยว ใครอ่ะ พี่ พี่มันมี เดี๋ยว มันมีคนเดินข้าม มันมีคนเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย เป็นวิญญาณหนึ่งหนูหนึ่งเหรอ ถ้าใช่นะครับ ใช่วิญญาณหนูหนึ่งไหมครับ ถ้าใช่บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ตรงนู้นน่ะ ผมเห็นเงาใครวิ่งผ่านตรงเนี้ย แต่ถ้ามันเป็นผีจริงๆนะพี่ เราไม่เห็นมันหรอก มันไม่มีเงาอะไรแน่ เข้าไปสัมผัส เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงหอนนะพี่ พี่ได้ยินเสียงหมาหอนปะ ขนลุกว่ะ พี่เดี๋ยว พี่เห็นเงาเงาวะ มันมีเป็นรอย เหี้ยแล้ววะ น่าจะเป็นต้นมะพร้าวด้านนอกวะพี่ พี่กูจะอยู่เลยอะ พี่เห็นปะมันเป็นเงาเงาเหมือนรอยเดินอะ มันคืออะไรวะ หนึ่ง เดี๋ยวพี่ เสียง หนึ่งเหรอ แล้วใครเดินมาพี่เฮ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลย ค้างคาวพี่ ใครอ่ะ พี่ได้ยินเสียงคางปะ กูจะรู้ไหมเนี่ยพี่ ใครอ่ะ หนึ่งเหรอ กูฉายไฟไม่ถูกแล้วพี่มันโคตรหลอนเลยว่ะ หนึ่ง ออกมาเถอะ มันแปลกๆตั้งแต่ห้องเนี่ย พี่เสียงมันมาจากข้างในเว้ยเดี๋ยว ใครอ่ะ มีใครอยู่ไหมครับอย่ามีแต่เสียงนะ หนึ่งเหรอ พี่ ข้างเป็นข้างนอกคนน่ากลัวเลยวะ เหี้ยคนลุกเลยพี่ ข้างหลังใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพี่หม่อมจะขึ้นไปหา พี่ได้ยินเสียงอะไรปะ พี่เดี๋ยว ทางนี้ลมพัดวูบเลยเว้ย มา ตอนนี้เราจะถึงไอ้ที่เราถวายน้ำแดงเมื่อคืนนะพี่ เห็นคนเขาบอกว่ามันเป็นเจ้าที่นะพี่ มันเป็นเจ้าที่นะไม่ใช่ที่น้องเสียชีวิต เอาครับถวายให้ไปแล้วนะจะเป็นเจ้าที่หรือ ใจเย็นๆน้องหนึ่ง หนูเดินตามหลังมาพี่หม่อมก็ได้ พี่ๆเพื่อนๆคนไหน ได้ยินหรือว่าเห็นนะ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะพี่ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวมัน หลอนสุดแล้วพี่ เชี่ยพี่เดี๋ยว พี่ดูที่ ปลายไฟดิ มันเหมือนผู้หญิงชุดขาวแต่ถ้ากูไม่กล้าเดินนะ พี่มันเหมือนผู้หญิงชุดขาวหรือว่าหัวดำๆเห็นไหมผมยาวอ่ะ พี่ เล่นแต่กูไม่กล้าเดินไปไหนเลยวะ พี่เห็นไหม ไฟเห็นไหมเป็นผู้หญิงชุดดำเป็นผู้หญิงชุดขาวหัวดำ เอาเว้ยเอาเว้ย มาแชร์ให้พี่หม่อมหน่อยครับผม เอาเว้ยเอาเว้ย ใจเย็นนะ กูเดินไปจะเป็นยังไงวะ ซูมไม่ได้พี่โทรศัพท์ผมซูมไม่ได้ ถ้าซูมนี่วิ่งไม่ทันเลยนะครับผม ใจเย็นนะหนูเนึ่งเดี๋ยวพี่หม่อมไปหา พี่ แป๊บนึง กูหาทางออกก่อนดีกว่าไป เดี๋ยวผมหาทางออกแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแล้ววะเนี่ย เรามันโคตรสยองอะพี่ เดี๋ยว มันอะไรวะ อย่าบอกนะว่าพี่มันเหมือนรอยเลือดเลยวะ แล้วเลือดมันหยดลงมาข้างล่างอะ แต่มันไม่ใช่ห้องด้านบนตรงนี้นะพี่ เห็นไหมมันเป็นรอยเลือดหยดลงมา โคตรสยิวกิ้วเลยพี่ ไอ้เหี้ยเราแหวงอะไรนะป่าแล้วพี่ ไปเข้าไปดูข้างในก่อน น้องหนึ่ง น้องหนึ่งอยู่ไหนอะ ออกมาหาพี่หม่อมเถอะ มา ขนลุกแล้วพี่ เฮ้ยเหี้ย เดี๋ยว เสียงอะไรวะ ตกใจหมดเลยกู พี่เดี๋ยว นี่ไงพี่ มันเหมือนรอยเลือดอะ นั่นไงมันซึมมาจากข้างบนเว้ย เอาแล้วไงอะ เจอปัญหาเพิ่มเลยพี่ไป ขึ้นไปดูข้างบน มา ตามมาพี่ตามมา เดี๋ยวผมหาทางออกแป๊บนึง มันต้องมีทางออกดิ ไอ้เหี้ยใครวิ่งมาพี่ ได้ยินปะ มันเหมือนมีเสียงคนวิ่งวิ่งอยู่ด้านนอกอะ นี่สายไฟยังอยู่เลยอะ ใครอะ อุ้ย ไอ้เหี้ยคนอะไรวะ เสียงใครอะพี่ เสียงอุบือ ใครอะ ไปพี่ เดี๋ยวกูหาทางขึ้นทางอื่นดีกว่าพี่กลัวว่ะแป๊บนึงพี่ พี่ดูดิ ของยังอยู่เต็มเลยอะ ไม่มีใครกล้ามาขโมยแน่ เอาวะขึ้นตรงนี้พี่ หน้าต่างไม่มีแล้ว แป๊บนึงนะครับผม เฮ้ยถือกล้องให้หน่อยดิ เรียกใครวะกู ไปดูข้างบนพี่เฮ้ยขึ้นแล้ววะ ไป มาพี่ดูดันๆไว้ก่อนนะครับผม มา ไป ไป ไอ้เหี้ยพี่ข้างบนก็ร้อนว่ะ ไปครับ วันนี้เราจะไปตัดเชือก ไม่รู้ล่ะ เราต้องได้หวยจากน้องนะครับผม นี่เลยพี่ชั้นนี้แหละ ที่น้องเสียชีวิตนะครับ แต่น้องอยู่ห้องริมสุดท้าย มาเป็นกำลังใจหน่อยพี่ ดูๆ ดันๆ ไปนะครับผม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนพี่ ไอ้เหี้ย ขนลุกว่ะ แป๊บนึง วางกล้องก่อน โอเคพี่ มา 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 เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องที่น้องเสียชีวิตแล้วนะ มาครับ ขอกำลังใจหน่อยพี่ กดไลค์กดแชร์ ดูๆ ดันๆ ไว้ก่อนนะครับผม มา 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 ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใคร ขออภัยนะพี่นะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขนลุกว่ะ ทาง TikTok ไหวไหมครับ TikTok ไหวไหมครับ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วสัญญาณน่าจะดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่สนั่นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่นะ ขอบคุณด้วยนะครับผม โอเคพี่ ใครอะ พี่ พี่ มันมีเสียงเรียกเว้ย ใครอะ เอาละเว้ยอะ เหี้ยแล้วมึง พี่มันมีเสียงลากโต๊ะข้างในเว้ย เอาที่ไหนอะ เจอของแรงแน่ แป๊บนึงพี่ ข้างบนเน็ตไม่มีเว้ย เดี๋ยว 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 เน็ตเป็นไรวะ พี่ อ่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะครับผม อ่ะพี่ เดี๋ยวไปตามต่อที่คืนสยองขวัญ V2 นะครับผม V2 เลยพี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ จะไปตัดเชือกที่น้องผูกคอตายนะครับผม คืนสยองขวัญ V2 นะพี่ เดี๋ยวไปต่อที่ V2 กันเลยนะครับผม ทาง TikTok จะเข้าไป V2 ก็ได้นะพี่นะ หรือจะอยู่ทางนี้ก็ได้ เพราะว่าทาง TikTok รู้สึกสะดุดน่าดูนะครับผม อ่ะ V2 นะพี่นะ ใครเห็นแล้วเข้าไปได้เลยพี่ คืนสยองขวัญ V2 นะครับผม โคตรร้อนพี่ ทำไมโลโก้กูกระดิกได้วะ พี่ โปรไฟล์มันกระดิกวะ โคตรแรงวะ อ่ะพี่ มา มา มาตามไปคืนสยองขวัญ V2 นะครับ ไปพอแล้วพี่ เสียววะ เสียวหลังจริง ทำไมมันแปลกๆวะข้างบน ข้างบนทำไมมันแปลกๆวะ พี่ได้ยินเสียงไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ขนลุกว่ะ ข้างบนมันแปลกกว่าข้างล่างเยอะเลย พี่ข้างบนมันมีเสียงอะไรด้วยวะ มาพี่ เดี๋ยวไปต่อที่ V2 กัน แป๊บนึงแป๊บนึง ต่อที่ V2 นะพี่นะ